โย่สวัสดีครับ ชาว เอฟ พี เอส ไทยแลนด์ ดอท คอม แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งทุกท่านฮะวันนี้พี่แว่นต้องได้ นักเตะไทยสามคนแล้วแหละ กูรอมานานแล้ว แลกเชลก็ได้อะ แลกเชลก่อนพี่แว่นเติมแค่ ติ๋มติ๋มครับ เจ็ดสิบห้า เชลแพ็คนักเตะ สิบหก พี เอช กดแล้วก็ convert เลยครับ ของมันน่าจะเข้าตัวนะ อ่า ปึ๊บ เลือก ที เอ็น พี Cash เนี่ยยังชื่อเดิมอยู่นะฮะ คุณได้รับโปรโมชั่นเติมกันแล้ว ไหนวะ อ่า ปิดก่อน ไม่กูจะดีดอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เอ่อ ฮะ ถอยไปดูหน้า item item หน้า item ปึ๊บ มาแล้ว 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 เปิด วู้ รับ คีเราบอกว่าสามตัวที่อยากได้นะ เหมือนเหมือนกันก็คือมีชนาทิพย์ อดิศักดิ์ เอ่อ ดุสิตเฉลิมแสน อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ ดุสิตไม่มีนะฮะ ก็ ธีรทรจะอุ้ม นะ แล้วก็ชาริล ชับปุย ทุกคนได้ใช้แน่นอนครับ แพ็คนี้ คนแรกครับ ขอเป็นเมสซี่เจครับ อ้าวพีรพัฒน์มาครับ โอ้โห
ปีกปีก
ปีกฮะ ราคา เก้า ล้าน อย่างน้อยขอทุกตำแหน่งแล้วกันนะ กองหน้ามา ลูก อ้าวอดิศักดิ์ จอร์จเวอา ขอดองไว้ก่อน ธีรทร จะอุ้ม อุ้ม อุ้ม ว้าไม่ใช่ครับ เป็นธนบุญนะครับผมก็ สิบสี่ ล้าน เฮ้ย ธนบุญแพงว่ะ ซี ดี เอ็ม ครับ เอามาแทนปัตติกวิเอร่า กองหน้าครับ นี่ เอามาแทนจอชเวอา แล้วก็พีรพัฒน์ครับ โนตชยาใช่ไหมฮะ อาร์ตใช่ใช่ชื่อนี้ป่าวะ
ไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> ผิดขออภัยด้วยไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลไทยสักเท่าไหร่นะฮะ พีรพัฒน์ ก็ เล่นเป็นมันเป็นปีกอะ แอล บี อะอาร์ต
เป็นปีกฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายไงที่ขึ้นมาตั้งแต่ไม้แกนปีก
ฝั่งซ้าย ที่จริงต้อง combo กับ
ไม้แกนปีกอะที่ที่นิกบอกอะ
เอ่อ ที่นิก เอ็น อาร์ ดี โอ บอก โอเค สามตัวยังไงได้ใช้ครับ จัดไปไฟกระพริบ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ วันนี้มาสั้นๆ สวัสดีครับ